นะคะช่วงเก็บตกวันนี้เนี่ยเราจะไปตามเก็บตกน้องมัดหมี่กันนะคะ
ดีค่ะ
ซึ่งในละครสี่แผ่นดิน The Musical เนี่ยน้องมัดหมี่เล่นเป็นบทแม่พลอยในวัยสาวนะคะ
อืม
เดี๋ยวไปถามน้องกันว่าน้องมัดหมี่เนี่ยจะต้องปรับบุคลิกอย่างไรกันบ้าง เพื่อที่จะเข้าถึงบทแม่พลอยค่ะ
ภาพเปลี่ยนวันย่อมแปรเปลี่ยนผัน แต่ภาพเราสองคู่กัน ผันแปรตามไปบ้างไหม
คือต้องบอกก่อนว่าคือมัดหมี่เนี่ยเป็นเด็กค่อนข้างทำอะไรเร็ว อย่าง character ของแม่พลอยเนี่ยก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งนะคะ แล้วก็เป็นคนประณีต และยิ่งเป็นในสมัยรัชกาลที่ 5 ด้วยก็คืออาจจะต้องเริ่มฝึกพูดช้าลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในเรื่องการ ฝึกร้องเพลงก็ได้เรียนกับคุณแหม่ม แล้วก็ acting เนี่ยก็ได้เรียนกับหม่อมน้อยบ้างค่ะ ก็หม่อมน้อยก็จะสอนวิธีการแบบทำสมาธิอะไรต่างๆ ซึ่งดีมากๆ เป็นผลดีมาก
ไม่มีใครยั่งยืนคู่ฟ้า ไม่มีคำว่าชั่วนิ รันดร์
หนักใจตรงไหนไหมก็คืออย่างที่รู้กันว่าพี่นกสินใจเล่นเป็นแม่พลอยนะคะ พี่นกเขา professional อยู่แล้วค่ะ เราก็ต้องเป็น profession ต้องขอคำแนะนำจากเขาด้วย หนักใจไหมก็มันมีแบบกดดันบ้างเพราะอย่างที่บอกเป็นเรื่องแรกในชีวิตเลยจริงๆ แล้วเป็นละครเวทีด้วย มาถึงก็เป็นละครเวที <laughs> ก็หนักใจค่ะ แต่ว่าเชื่อว่าหนักใจแต่ว่าถ้าเราทำได้เต็มที่จริงๆ ตามความสามารถของเราจริงๆ แล้วก็ ทำสุดๆอะ ก็น่าจะโอเค คือถึงผลออกมาคนดูจะว่ายังไงแต่ยังไงเราก็ต้องยอมรับคำติชมอยู่แล้วอะค่ะ
อย่าพูดเลยอย่าเอ่ยอย่างนั้น
เป็นอย่างนั้น
ภาพเราจากกันสักวัน นึกพลันใจคอไม่ดี
น่าชมตรงไหนตรงการมีการร้องเพลง แล้วก็มันมีเชื่อว่าน่าจะทุกคนน่าจะแบบอินไปด้วยค่ะ เพราะว่าเรามีบทเพลงเพราะๆมาให้ได้ฟังกันด้วย แล้วก็เป็นบทเพลงที่เกี่ยวกับ ตัวแม่พลอยเกี่ยวกับตัวละครทุกคน แล้วก็สถานการณ์ทุกอย่างเลย อยากจะฝากทุกๆคนเลยอยากให้ไปดูมากๆเรื่องนี้ เพราะว่า เป็นเรื่องของแม่พลอยเนี่ยที่ได้ผ่านชีวิตมาทั้งหมด4แผ่นดินด้วยกัน แล้ว4แผ่นดินเนี่ยจะเจอเรื่องราวต่างๆ แล้วก็เราจะได้เรียนรู้วิถีชีวิตของชาววังสมัยนั้นด้วย ว่าเขาทำอะไรยังไง เขามีความคิดยังไง แล้วก็ การใช้ชีวิตต่างๆเป็นยังไง
อย่าพูดเลยอย่าเอ่ยอย่างนั้น
เป็นอย่างนั้น
ภาพเราจากกันสักวัน นึกพลันใจคอไม่ดี
เราจง พอใจในภาพวันนี้
โอ้ นะคะได้มีโอกาสไปดูรอบซ้อมมาแล้ว
ยังไงบ้าง
โอ้โหน้องมัดหมี่นี่คือแบบ คือเราไม่รู้ว่าน้องต้องทำการบ้านอะไรเยอะนะแค่ไหนแต่ว่าผลที่น้องทำออกมาบนเวทีมันคือแบบว่าดีมากมันคือใช่เลย คือแม่พลอยเลยคือผู้หญิงที่แบบว่างามงามแบบว่างามงามด้วยใบหน้า
อ๋อ งามหมดจดเนี่ยเหรอ
นะคะงามกิริยาอย่างนี้นะคะคือแบบว่าคือใช่เลย
อ๋อ
แล้วก็ร้องเพลงแล้วก็แบบโอ้โหเข้าคู่กับน้องกันนี่คือแบบ
อืม เป็นคู่กันที่สมที่สุด
เป็นคู่ที่แบบสมมากสมกันมาก
เน
โอ้แบบเอาแค่นี้ก่อนบอกกันทีละนิดทีละหน่อย
นะ ทีละนิดทีละวันละกัน
ทีละนิดทีละหน่อยนะคะเพราะว่ากว่าที่จะได้คุณผู้ชมจะได้ดูกันจริงๆนี่คงอีกจะแบบสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยๆปล่อยออกไปทีละนิดนะคะ
นะ ได้เลยนะจ๊ะแต่พี่แหม่มไปดูมาแล้วประทับใจมากน้ำตาหมดไปหลายโอ่งมาก
นะคะ โอ้โหน้ำตาฉันจะไหลตั้งแต่ต้นเรื่องเลยดีก้ว่า
โอ ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วนะ
นะคะโอ้โหตายแล้วตายแล้วนะคะก็
อ่ะมา
จองบัตรกันได้ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะแต่ว่าใช่
ใช่ค่ะแต่ว่าเนื่องจากวิกฤตน้ำท่วมนะคะทางบริษัท Scenario จึงได้ขอเลื่อนการแสดง 4 แผ่นดิน The Musical นะคะตั้งแต่รอบการแสดงวันพุธที่ 19 ตุลาคมจนถึงรอบการแสดงวันอาทิตย์ที่ 30 ตุลาคมออกไปโดยรอบการแสดงวันพุธที่ 2 พฤศจิกายนจนถึงรอบวันอาทิตย์ที่ 27 พฤศจิกายนนะจ๊ะเปิดแสดงตามปกติ
ค่ะ
สำหรับผู้ชมของรอบที่ถูกเลื่อนการแสดงสามารถนำบัตรมาเปลี่ยนรอบการแสดงได้โดยสามารถเลือกรอบการแสดงใหม่ได้ดังนี้นะคะ 1. จากที่นั่งที่ยังเหลืออยู่ของรอบการแสดงวันพุธที่ 2 พฤศจิกายนจนถึงรอบวันอาทิตย์ที่ 27 พฤศจิกายนนะจ๊ะ 2. จากที่นั่งของรอบการแสดงวันพุธที่ 30 พฤศจิกายนจนถึงรอบวันอาทิตย์ที่ 25 ธันวาคมเลย
นะคะซึ่งถ้าเกิดว่าใครจะนำบัตรมาเปลี่ยนที่นั่งเนี่ยได้สามารถเปลี่ยนที่นั่งตามราคาบัตรเดิมนะ
นะ ค่ะ
นะคะโดยที่ผู้ที่มาติดต่อก่อนเนี่ยก็จะได้สิทธิ์เลือกที่นั่งก่อนนะเข้าใจใช่ไหมคะ
ค่ะ เข้าใจค่ะ
นะคะแล้วก็ผู้ที่จะมาติดต่อขอเปลี่ยนรอบหรือว่าเลือกที่นั่งใหม่เนี่ยสามารถติดต่อได้นะคะภายในวันที่ 15 ตุลาคมจนถึงวันจันทร์ที่ 31 ตุลาคมนี้เท่านั้น
ค่ะ
นะคะและสำหรับผู้ชมที่ไม่สะดวกที่จะเปลี่ยนรอบนะคะอยากจะมาขอนำบัตรมาขอรับเงินคืนก็สามารถทำได้ในวันที่
อ่า
15 ตุลาถึงวันที่ 31 ตุลาเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะคะทำให้เสร็จสิ้นภายในเดือนนี้นะคะและถ้าเกิดว่าเลยระยะเวลาที่กำหนดแล้วเนี่ยบริษัทจะต้องขอสงวนสิทธิ์ในการยกเลิกบัตรดังกล่าวนะคะคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
และอีกนิดหนึ่งสำหรับผู้ชมที่ซื้อบัตรผ่านทาง
ได้ค่ะ
Scenario นะคะสามารถที่จะติดต่อเปลี่ยนรอบได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 026422400-5 นะคะและท่านผู้ชมที่ซื้อบัตรทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะก็สามารถไปสอบถามเกี่ยวกับการเปลี่ยนบัตรเปลี่ยนรอบได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02-262-3456 นะคะหรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดกันได้ที่ www.thaiticketmajor.com ก็ได้นะคะหรือว่าจะนำบัตรไปเปลี่ยนที่จุดจำหน่ายบัตรของไทยทิคเก็ตเมเจอร์ 13 สาขาก็ได้เลยนะคะ
ใครซื้อมาทางไหนติดต่อไปทางนั้นซื้อไทยทิคเก็ตเมเจอร์ไปทางโน้นนะคะแล้วก็ใครซื้อที่หน้าโรงละครก็ติดต่อตรงนั้น
ใช่แล้ว นะคะ
แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรรอให้จนถึงสิ้นเดือนนี้ก่อน
ค่ะ ใช่แล้ว
นะคะให้เขามีการเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยเนาะ
ให้เขาเปลี่ยนบัตรอะไรกันให้ไปเรียบร้อยก่อนนะคะ
อ๋อเดี๋ยวเรามาจองนะจ๊ะ